สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิพามาเบิงสมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรโบราณ ต้นลูกใต้ใบหรือว่าต้นใต้ใบค่ะพี่น้อง ซึ่งมีสรรพคุณมากมาย เพียงแค่นำต้นหรือว่าลูกใต้ใบ มาต้มดื่มก็สามารถรักษาอาการต่างๆได้ แต่มีโทษ มีคุณแล้วก็มีโทษค่ะทุกคน ข้อควรระวังก็คือ ห้ามใช้ลูกใต้ใบกับหญิงมีครรภ์ เพราะว่าลูกใต้ใบมีสรรพคุณขับประจำเดือน ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายกับหญิงมีครรภ์ได้ค่ะ ลูกใต้ใบสรรพคุณดีงาม แก้ไข้ แก้ไอ บรรเทาได้หลายอาการค่ะทุกคน แต่ว่าก็ต้องระวังในการใช้ต้องศึกษาให้ดีก่อนใช้ค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งอย่างมีทั้งคุณและก็มีทั้งโทษค่ะพี่น้อง ซึ่งต้นไต้ใบหาง่ายๆค่ะ